นี่ก่อนเลยแล้วกัน
ร้องก็ไม่เป็น
เออซันนี่เก่งว่ะซันนี่เก่งว่ะแบบซันนี่ทำได้ทุกอย่างจริงว่ะซันนี่ได้หมดจริงๆว่ะ
ได้หมดว่า
เออคือแบบ
ทำได้ทุกอย่าง
เนื้อหาในเพลงไม่หายไปครับตรงนี้ดีมากเนื้อหาในเพลงไม่หายไปเลยเอาอยู่หมดแล้วก็รู้ว่า ตัวเองกำลังพูดเรื่องอะไรในอารมณ์ไหนให้ใครฟัง ซึ่งตรงนี้แบบว่าไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับโดยเฉพาะเจอเพลงที่ เราไม่ใช่แบบว่าคุ้นเคยหรือแบบว่าเคยร้องมาก่อนแล้วทำได้ขนาดนี้ความสนุกเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดในการร้อง บ้า <laughs> ไม่รู้จะว่าอะไรมันดีอ่ะมันดีมันชอบเออมันบ้าเปล่าวะเฮ้ย
กางเกงมันหลุด
เก่งครับเก่งเก่ง ทีมไว้ครับ
ขอบคุณมากสำหรับการใส่ใจรายละเอียดที่ซานิให้กับเพลงนี้ในวันจันทร์ก็คือเราก็ขมักเขม้นกันมากก็ก็ขอแสดงความยินดีด้วยในที่สุดแล้วก็ได้ฝ่าฟันตรงนี้ได้สำเร็จอีกนิด ไม่รู้ว่า ค่ะ ก็ให้คนอื่นพูดครูท่านอื่นพูดบ้าง
ดีมาก
ๆดี
ดีจนขนลุกแล้วลุกอีก
เอาแนวนี้เอาแนวนี้
เดี๋ยวมา
เอาแนวนี้
แนวนี้เลย
รวยเละ
รวยเละ
พูดตินิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
ดีค่ะ
ครูว่าสวยทุกอย่างเลยครูทนไอ้นี่ไม่ไหวว่ะ
มันเหวี่ยงเพชรเพชรล้างคอค่ะ
คอเต่า
มันหนัก
มันหนัก
ให้แนะนำนะเลิกใส่สร้อยหนักๆก็ดีลูกหนูจะได้
แบบนี้เลยน้องนั้นดีหมดดีมาก
นะคะจะช่วยได้จะช่วยได้
ครูชอบตอนที่ตอนที่กระชาก feel ตอนร้องแล้วก็มาแรปอะ
อืม
มาแรปตอนร้องก็แบบสวยพอแรปก็แบบต่อว่านิดนึงอะไร
แข็งแรงดีชอบ
ช่วงเข้ากรอนลำ
มีใบเพิ่มเพิ่มเติมให้น้องไหม
ตอน
ชอบอ่ะ
ตอนแรปอ่ะ
ค่ะ
ระวังเร่งหน่อย
เติมไม่ต้องเติมแล้ว
เนื้อนั่งตึงนั่งดึง
ตอนนี้รวมๆมันดีมากไงมันดึงความสนใจเข้าละเอียดสุดๆ
นิดเดียว
มันต้องหาข้อมาว่า
ต้องหา
พยายามหา ขึ้นเวทีนะคะลูกไอ้จุดที่แบบว่าหนูทำเอาไว้ไอ้พวกแบบว่าไอ้ตัวยากๆอ่ะเอาชัดๆแบบนี้ด้วยนะขึ้นไปอย่าหายนะเออเท่านั้นแหละสมาธิ
ลูกศิษย์ลองดูอ่ะเวลาเขาจับ moment อยู่แล้วเขาจับอยู่จริงๆนะมันไม่หลุดออกแบบมันไม่หลุดออกมาถึงถึงแม้ว่าแบบเขาจะแบบเต้นผิดหรืออะไรผิดเขาก็จะแบบอยู่ไปตลอดเลยตรงเนี้ยความความสนุกไม่ลดลงเลยนะครับ ต่อไปครับ dance ครับ
มันมีจุดหนึ่งที่ที่ผมมองว่ามันน่าเป็นห่วง นะครับคือคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะอาจจะมองข้ามไปแต่มันจะมันเป็นสิ่งสำคัญนะ คือคือเมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่ซันนี่กำลังกำลังแสดงอยู่เนี่ยมี ไม่ไม่รู้ว่าน่าเกลียดหรือเปล่านะ มีลุงอยู่คนหนึ่ง เต้นเต้นอยู่คือคือจริงๆอะถามเป็นห่วงไหมคือคือคือเป็นเป็นห่วงมาก เป็นห่วงมากเพราะเพราะกลัวแกจะเป็นลมอะ เห็นเห็นแกท่านี้แล้วเหมือนจะเงือบเงือบ ถามว่าเป็นห่วงมันเป็นห่วงมากม้วนใหญ่เลย
เออหนูหนูก็กำลังแบบว่า
คือถามว่าเป็นห่วงไหมคือคือคือเป็นเป็นห่วงมาก
อะไร เป็น
เฮ้ย
เป็นห่วงเป็นห่วง
ห่วง
โอ้โห
มาก
เฮ้ย
แต่แต่ถ้าถ้าถ้าถามว่าซานิแสดงแสดงดีไหมแสดงดีมาก
เฮ้ยซาบซึ้งใจว่ะเฮ้ยไม่
ถ้าถามว่ามีที่ติไหมสำหรับตัวผมไม่มีที่ติครับมีก็คือที่ที่ที่ฝากไว้คือเป็นห่วงคุณลุง
ขอบคุณครับ
ว่า
ตอนแรกผมผมยังเข้าใจว่าเขาว่าแก๊ปอยู่เลย มันนึกออกตอนที่พี่ปุ้มพูดเนี่ยแหละ
ฟังเยอะ
ถ้าจบน่ารักมากตอนนี้
ถ้าตกเยี่ยมมากน้องไม่ได้พูดนะเยี่ยม
น่ารักมากเลยชอบแต่แบบนี้นะ
จังหวะ
น่ารักอะชอบเออเอาอย่างนี้เลย
จังหวะ
มีเสน่ห์มากน้องเยี่ยม
นะ
ทำดีรู้สติอะไรติกายภาพได้ไหม
กายภาพบำบัด
อ้วน
ป่านี้เป็นเพลงต่อไปค่ะคิดถึงทุ่งยุงลาย ลายหมด ลาย
จะจะบอกว่าประเทศไทยน่าจะได้ราชินีหมอลำคนใหม่แล้ว
เราตั้งใจกันฟัง
คือชอบ
ตั้งใจฟังเลย
อยากเห็นซานี่อย่างเงี้ยทุกสัปดาห์ คือคือเหมือนมั่นใจอ่ะคือครูรู้เลยพอออกไปคือมันไม่เห็นความกังวลไงแล้วมันมันเอาอยู่แล้วมันก็มีความสุขที่อยากจะทำแม้ว่าจะเป็นยุงลายหรืออะไรก็ตามก็คือแบบมันมันสนุกอ่ะ ในใจรู้เลยว่าว่าว่ามีความสุขสนุกอยากทำตรงเนี้ยแหละที่ที่สำเร็จแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเมื่อกี้คือคือมันจะมีแสดงสดอะไรนิดๆหน่อยๆก็เป็นเสน่ห์ เออตรงนั้นนะคะ
นี่ดูตัวอย่างไว้นะครับที่แบบว่าสนุกก่อนคนอื่นเห็นป่ะเขาก็สนุกตามแต่ถ้าเราไม่สนุกก่อนอ่ะ คนเขาก็ไม่สนุกอืมเนี่ยนี่นี่ที่คือเรามีความสุขกับเพลงที่เราร้องไงแล้วคนดูก็เอ้ยเขาก็บ้าบอตามด้วยใช่ไหม
ใคร
ว่าใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใจคว่ำ
เหรอ
ใช่ลุงคนนั้นหรือเปล่า
เขาว่าผมเหรอ จริงเหรอ
แอนย้ำแอนย้ำ
ชื่อบางสอง
ทีมแดนเป็นห่วงเลยอ่ะ
บางเนาะบางสอง
กลัวจะหงายคว่ำไป
ขอบคุณมากนะครับ
มีแต่ติ
จริงๆไม่ไม่เคยมีใครมาห่วงใยผมมากขนาดนี้มาแล้ว
ขอบคุณคนคิดท่า อะไรนะ ม่วนบอ
สสัมผัสได้จากไมค์จริงๆนะ
หนูตาม
ขอบคุณครับ
ตอนแรกแบบ
ผมไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะผม
นึกไม่
ผมประทับ
ผมก็สัมผัสได้ครับผมสัมผัสได้เหมือนกัน
ประทับใจครับ
ผมสัมผัสได้
อยากหอมแก้ม
ไม่อะอยู่เลยค่ะ
ว้าว มีมีมาฝาก โอเควีต่อ